พามสวัสดีครับนะครับวันนี้จะมารีวิวเป็นเอ่อ X5 นะครับ Wireless Car Kit นะครับก็คือเป็นตัวที่เราจะทำให้วิทยุในรถยนต์นะครับผมต่อบลูทูธได้ หรือไม่ก็นี่ครับมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับสามารถฟังเพลงจาก ยู เอส บี ให้ดังในลำโพงรถได้ เสียบ เอส ดี card ฟังเพลงผ่านลำโพงรถยนต์ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ทำให้ดูแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของการฟังเพลงผ่านมือถือออกลำโพงรถยนต์นะครับ เริ่มแรกนะครับผมเสียบไปเลยครับ เจ้า car kit ตัวนี้นะครับ นี่นะครับผมเสียบไปปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ เป็นช่องสัญญาณ หนึ่งร้อยแปด ซึ่งวิธีการต่อมานะครับ เราจะต้องจูนช่องสัญญาณของรถยนต์นะครับ เปิดเลยครับ ให้เป็นช่องเดียวกัน หนึ่งร้อยแปด นะครับ สมมุติมันเป็น หนึ่งร้อยเจ็ด อยู่ จูนจูนนะครับ จูนแม่งเลยครับผม จูนเลยนะครับ อ่า พอตรงปุ๊บนะครับผม กลับไปที่ตัวนี้นะครับ มาดูที่มือถือของเรานะครับผม ไปเปิดบลูทูธนะครับผม เชื่อมต่อ X ห้า นะครับ
Bluetooth device
ปุ๊บ
is connected successfully.
โคตรง่ายโคตรเร็วนะครับ แล้วก็สมมุติเราจะฟังเพลงนะครับ ก็นี่สมมุติผมเปิดจุก นะครับผม ใครโทรมาตอนนี้ อ่า เปิดจุกปุ๊บนะครับ ผมก็เปิดเพลงเลย อ่า นี่คือเสียงเพลงที่ เป็นเสียงเพลงที่ออกจากลำโพงรถยนต์นะครับผม จะเป็นรถยนต์รุ่นไหนก็ได้นะครับ เก่าใหม่ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้เพียงแค่คุณมี ช่องจุดบุหรี่นะครับ ช่องช่องเสียบจุดบุหรี่ แล้วก็มี วิทยุ นะครับ เท่านี้เองง่ายมากครับผม แล้วเสียงก็ค่อนข้างโอเคมากครับ ลองไปฟังกันดูครับ